Bangkok Gossip กระซิบ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ผู้หญิงสวยๆคนอื่นค่ะเขาสวยสายเกาค่ะ แต่ของเป้ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าสวยสายกินค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะเป็นรายการบางกอกกระซิบก็สิบกระซิบนะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่นี่เลยค่ะสยามพารากอนนะคะ กับ Pennii Popcorn Cafe เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาถามกับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ของเป้แต่ละคนนะคะว่าถ้าพูดถึงอากาศที่มันร้อนสักขนาดนี้เนี่ยเมนูของหวานอะไรที่จะดับร้อนให้กับพวกเขาได้ตามมาชมกันเลยค่ะ
จะเป็นเมนูอะไรนั้นเราก็ต้องไปถามคุณพรพิมลเจ้าของร้านกันก่อนเลย
อย่างขนมหวานที่นี่ค่ะ ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์เด็ด ๆ มีอะไรบ้างคะ
ที่เนี่ยที่เด็ดมาก ๆ เลยคือพิซซ่าค่ะ เพราะพิซซ่าจะแป้งบางกรอบ นอกจากนั้นก็มีผัดพริกแห้งเบคอนนะคะ
นอกจากนะคะเมนูของคาวที่เรียกว่าเป็นของเด็ดของที่นี่แล้วเมนูของหวานค่ะ ที่เพนนีเนี่ยมีอะไรอีกบ้างคะ
ที่เพนนีนะคะมีเมนูของหวานเยอะเลยค่ะ เพราะว่า everything is popcorn แปลว่าทุกเมนูของที่นี่เนี่ยเราจะตกแต่งด้วยป๊อปคอร์นนะคะ
ถ้าเกิดว่าได้มีโอกาสทานขนมหวานของหวานเข้าไปเนี่ยเราก็จะแบบฟิน
ใช่ค่ะ
ดับร้อนได้เลย
ใช่ค่ะ
เลยต้องถามพี่หญิงค่ะว่าถ้าพูดถึงค่ะเมนูที่แบบสามารถที่ดับร้อนในช่วงซัมเมอร์แบบคือออกไปนี่แทบจะละลาย เมนูเด็ดคืออะไรคะ
จะเป็นชีสเค้กนะคะ ทานคู่กับไอศครีมค่ะ จะเป็นชีสเค้กนุ่มๆ ละลายในปากทานคู่กับไอศครีม hazelnut อร่อยมากเลยค่ะ เมนูเนี้ยเป็นอีกเมนูเด็ดของที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ ฟังแล้วนี่ก็คือแบบเตรียมที่จะแบบว่าละลายนะคะ ไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะคะ พูดถึงในเรื่องของของหวานอากาศร้อนๆแบบนี้ค่ะเชฟขาเราอยากจะต้องหาของหวานในการคลายร้อน
ครับ
ของหวานที่แบบถูกใจโดนใจที่สุดที่คิดว่าคลายร้อนของเราได้คืออะไรคะ
จริงๆผมก็ชอบไอติมเนาะหรือไม่ก็อ่าเค้กที่เป็นมูสหรือว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเมืองไทยก็คือน้ำแข็งใสนะครับจะดีที่สุดนะผมว่า
คือเรียกว่าอะไรที่เป็นของเย็น
ใช่ครับของเย็นครับจริงๆแล้วเนี่ยครับไอติมเนี่ยอ่าทานให้สนุกมีเครื่องเคียงนะเป็นข้าวเหนียวเป็นลูกชิดเป็นอะไรก็ว่าไปแต่ถ้าจะเป็นไอติมที่เป็นรสชาตินะผมว่าทานให้สนุกนะครับสั่งหลายๆรสเลยครับแล้วก็นั่งจ้วงเลยครับจิ้มแล้วก็ทานเข้าปากเลย
แม้เรื่องของหวานดับร้อนนะยังมีอีกหลายเมนูนะ ส่วนใครจะชอบเมนูไหนมากที่สุดนะช่วงหน้ากลับมาเมาส์กันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาคลายร้อนกับเมนูของหวานที่เราบรรดาเซเลบและเขาชื่นชอบมากที่สุดอาจจะเป็นเมนูอะไรบ้างไปฟังกันครับ
อากาศข้างนอกที่ว่าร้อนแล้วนะคะ มาเจอลีลาการเต้นของพี่โอ๊คนี่คือแบบว่าร้อนหนักกว่าเดิมใช่ไหมคะพี่คะ
ท่าเนี้ย
ค่ะ
ห้าสิบปีเท่านั้นถึงจะรู้
พี่คะ
<laughs> จ้ะลูก
อากาศข้างนอกที่ว่าร้อนแล้ว เราเต้นอย่างนี้มันก็ยิ่งร้อนขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาหาเมนูหวานๆที่ว่ามันดับร้อนกันค่ะ ในตัวพี่น่าจะเป็นอะไรคะ
ค่ะ ลอดช่องลอดช่อง หรือจะเป็นทับทิมกรอบ รวมมิตรเอ่ย
รวมมิตรเอ่ย
อ่าล้วนแล้วแต่อร่อยทั้งนั้นเลย
ทับทิมกรอบเอ่ยนะคะ หรือว่าลอดช่องเอ่ยที่ว่าเด็ดๆเนี่ยกับพี่อันไหนหวานหรือว่าอันไหนเด็ดกว่ากันคะ
อ่า จ้ะ พี่ต้องแซ่บกว่าสิคะ รุ่นนี้แล้วค่ะ เราจะไม่มีการตกยุคตกรุ่นเด็ดขาด จะหวานจะใสจะแซ่บรวมอยู่แล้วที่นี่ที่น่าราชนิยมค่ะคุณขา
แน่นอน คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ค่ะเป้อยู่กับเชฟเขาเรียกว่าเป็นเชฟมือหนึ่งของเมืองไทยอีกหนึ่งท่านนะคะ กับเชฟโทมัสนั่นเองนะคะ เชฟขาต้องถามค่ะว่าอากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องมีเมนูเด็ดค่ะ โดยเฉพาะยิ่งของหวานที่มันจะช่วยคลายร้อนให้กับเราได้ ของเชฟนี่ต้องเป็นอะไรคะเมนู
ต้องบอกเลยว่าก็ต้องไอศครีม
สไตล์เชฟต้องแบบไม่ใช่ไอศครีมธรรมดาอย่างแน่นอนต้องเป็นยังไง
ใช่ครับ ต้องเป็นไอศครีมที่แบบทานคู่กับป๊อปคอร์นได้ความรู้สึกมัน
ค่ะ
นะครับ กรอบแล้วก็เย็นชื่นใจ
ระหว่างไอศครีมถ้วยนี้กับเชฟคะอันไหนจะมันแล้วก็ชื่นใจมากกว่ากันคะ
เชฟมันกว่าครับ เชฟมันกว่าครับ
ขอบคุณเชฟมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บางกอกก็สิบกระซิบ